อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของทั้งสองชาติมหาอำนาจก็คือสารเฟนทานิลเป็นภัยคุกคามที่ฆ่าชีวิตคนในสหรัฐไม่ต่ำกว่า 100,000 คนต่อปีนะครับก่อนหน้านี้จีนและสหรัฐเคยทำข้อตกลงควบคุมและปราบปรามเฟนทานิลร่วมกันแต่ว่าล่าสุดสหรัฐไปพบข้อมูลว่ารัฐบาลจีนยังสนับสนุนการผลิตติดตามเรื่องนี้กับคุณนริศรา คินิมานครับ
Fentanyl today is killing more Americans than between the age of 18 and 49 than any other public health issues. We're seeing death rates of about 300 Americans daily. But as I mentioned, this situation is not just confined to the United States. Fentanyl is a very significant challenge in Canada as well, and it is a very significant and spreading challenge in Mexico, even though the government of Mexico claims that there is no fentanyl produced in Mexico and no fentanyl used in Mexico. Autopsies by NGOs in the northern part of Mexico, for example, recently showed that at least 1/3 of corpses that were brought to morgues on which autopsies were conducted had fentanyl present in their bodies.
วิกฤตด้านสาธารณสุขที่ร้ายแรงในสหรัฐอเมริกา แต่ขยายวงกว้างกว่าในอเมริกาเหนือ พร้อมศักยภาพอย่างมากที่จะแพร่กระจายไปทั่วโลกของเฟนทานิล กลายเป็นภัยคุกคามจากยาเสพติดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
For two large countries like China and the United States, turning their back on each other is not an option.
พฤศจิกายน 2566 ระหว่างการ ประชุมสุดยอด ระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และประธานาธิบดีโจไบเดน
部长
จีนประกาศว่า
说了，我要告诉大家，
ขณะนี้มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับสหรัฐอีกครั้ง
中方对芬太尼对
ในการหยุดยั้งการหลั่งไหลของสารเคมีที่มีจุดเริ่มต้นจากจีน แต่การแต่งตั้งคณะทำงานร่วมกันปราบปรามเฟนทานิลในครั้งนั้น กลับมีคำถามจากสหรัฐอเมริกาว่า จีนกำลังติดตามจริงหรือไม่ เพราะข้อมูลพบว่าจีนผลิตสารตั้งต้นของเฟนทานิล 97% ไปทั่วโลก ในรายงานระบุว่ารัฐบาลจีนสนับสนุนการผลิตสารเคมีตั้งต้น โดยจัดให้มีเงินช่วยเหลือและรางวัล เช่นการคืนภาษีของรัฐ รวมถึงสิ่งจูงใจทางการเงินอื่นๆ ให้กับบริษัทที่ผลิตและส่งออกยาเสพติดสังเคราะห์ที่ผิดกฎหมาย ภาพนี้คือภาพที่สหรัฐอ้างว่ามาจากเว็บไซต์ของรัฐบาลจีน แสดงให้เห็นถึงเงินอุดหนุนส่วนลดการส่งออกเฟนทานิลในปี 2562 รัฐบาลจีนไม่เพียงแต่ให้เงินอุดหนุนการผลิตสารเคมีตั้งต้นเท่านั้น แต่ในรายงานยังระบุว่ายังได้ขัดขวางการสอบสวนผู้ผลิตที่ผิดกฎหมาย โดยรัฐบาลกลางของจีนเตือนบริษัทที่สหรัฐจับตา หลังสหรัฐส่งคำร้องขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการไปยังจีน
So I think to the extent
อดีตอัยการสูงสุดของสหรัฐอเมริกาวิลเลียมบาร์
that there's an
กล่าวกับฝ่ายนิติบัญญัติในการพิจารณาคดี
investigation, I think that it's being handled
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า
responsibly and professionally
ไม่น่าเชื่อว่า ประเทศที่มีระบบการเฝ้าระวังที่แพร่
currently within the department. And to this point, I have not seen a reason to
หลายมากที่สุดในโลก กลับไม่ได้ตระหนักถึงการค้ายา เสพติดครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น
special counsel, and I have no plan to do so before I leave. There are fraud
เขากล่าวว่ารายงานของคณะกรรมการ เปิดเผยหลักฐานโน้มน้าวใจที่รัฐบาลจีน
unfortunately, in most elections. I think be tolerant of it. I'm sure there was fraud in this election, but I was commenting on
ไม่ได้เป็นเพียงผู้ ยืนดูเท่านั้น แต่ยัง คุกเข่าลงในการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการส่งออกสารตั้งต้นของเฟนทานิล
the extent to which we had looked at suggestions or allegations of systemic or
แม้มีรายงานจากสหรัฐระบุ แต่จีนก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเฟนทานิลในจีน และวิกฤตเฟนทานิลในสหรัฐไม่ได้เกิดจากฝ่ายจีน สำนักข่าวซินหัวของจีนเคยพูดถึงปัญหาเฟนทานิลในสหรัฐว่า สหรัฐใช้วิธีการล่อซื้อเพื่อให้สามารถดำเนินคดีบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเฟนทานิลของจีน นอกจากนี้ในปี 2019 จีนยังเป็นประเทศแรกที่มีการจัดระเบียบทะเบียนควบคุมสารเฟนทานิลได้ และเชื่อว่าเป็นเรื่องทางการเมืองภายในของสหรัฐ เฟนทานิลเป็นยาสังเคราะห์ที่มีฤทธิ์แรง มีฤทธิ์กว่ามอร์ฟีนถึง 100 เท่า และแรงกว่าเฮโรอีนถึง 50 เท่า มักถูกเติมลงในยาอื่นๆ และใช้โดยไม่รู้ตัว นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่การเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดมีผู้เสียชีวิตเกิน 112,000 ราย โดยคนหนุ่มสาวและคนผิวสีเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เฟนทานิลกำลังกระตุ้นให้เกิดวิกฤตยาเสพติดที่ร้ายแรงในสหรัฐอเมริกา การเพิ่มขึ้นของยาสังเคราะห์ทั่วโลกแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการค้ายาเสพติด การบริโภค และผลกระทบด้านสุขภาพ เมื่อเทียบกับภัยคุกคามจากยาเสพติดแบบดั้งเดิม นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน